เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หอนาฬิกาแล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเที่ยงคืนนะ คือแบบว่าไอ้ช้างเนี่ยมันจะอยากมาล่าท้าผีอะไรวันนี้วะเนี่ยโอ้โห บรรยากาศมันช่างวังเวงเหลือเกินนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมนะพี่เพิ่มเนี่ยมากับไฟฉายคู่ใจสุดเท่นะครับเออเวลาพี่เจอผีเนี่ยพี่จะเอาไฟฉายส่องเบ้าตามานะครับเผื่อผีมันจะแสบตา เอาตรงไฟฉายกับความมืดเนี่ยมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วครับเออ จะว่าไปแล้วเนี่ยหอนาฬิกาตอนกลางคืนนี่ก็น่ากลัวพอสมควรนะผมนะโอ้โหมันทำให้บรรยากาศเนี่ยมาเหมาะกับการล่าท้าผีไว้น้องมา จังวันนี้เราจะเริ่มสำรวจบ้านหลังที่หนึ่งกันเลยครับผมนะ เฮ้ยโอ้โหพอพี่แบบว่าสาดแสงไฟเข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนเกมผีสิงเลยว่ะทุกคน เอาตรงนะถ้าเราเจอผีขึ้นมาเนี่ยไอ้ช้างมันจะวิ่งหนีหรือเปล่าครับผมนะพี่เพิ่มอยากดูแค่นั้นแหละที่พี่พามันมาเออเองเนี่ยทำเป็นเก่งนะแต่เวลาเจอจริงๆเนี่ยอาจจะวิ่งหางจุกตูดก็ได้บ้านหลังนี้ไม่มีอะไรครับผมนะเราจะไปอีกหลังหนึ่งละกันจังวะนี่ไปครับผมกระโดดข้ามกำแพงฟึบ เดี๋ยวเราเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะเฮ้ย อะไรวะน่า เหมือนเมื่อกี้พี่จะเจออะไรยืนอยู่บนหลังคาครับผมทุกคนนะเฮ้อดูทรงเหมือนจะเป็นผีเปรตหัวลำโพงอ่ะเฮ้ยโอ้โหช้างเห็นหรือเปล่าวะเมื่อกี้ น้องช้างว่าเมื่อกี้มันก็ไม่ได้มีอะไรนะพี่ พี่เพิ่มตาถั่วเองหรือเปล่าไปตัดแว่นได้แล้วนะ เฮ้ยคือเมื่อกี้เนี่ยพี่เห็นจริงๆนะครับผมนะน้องๆเห็นเหมือนพี่หรือเปล่าถ้าน้องเห็นผีเปรตหัวลำโพงเนี่ยช่วยกันกดไลค์มาหน่อยนะครับเออเผื่อพี่จะเจอตัวเป็นอีกสักครั้งหนึ่งไปผมเราไปสำรวจกันต่อนะครับเราจะทำการสำรวจให้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคน เอาแล้วจุยตอนนี้เราเจอกับผีเปรตหัวลำโพงครับผมนะ ดูทรงกำลังเดินไปเซเว่นนะครับโอ้โห และดูขนาดครับผมนะหืมด้านบนเนี่ยมันเป็นหน้ามันหรือว่าเป็นปากมันวะอ๋อ เราอย่าเข้าไปใกล้ดีกว่านะครับเฮ้ยดูทรงแล้วอาจจะโดนมันจับกินตับได้ เฮ้ยช้างวิ่งไปไหนวะน่ะโอ้จังวะเนี่ยช้างเราวิ่งป่าราบเลยครับผมทุกคน <laughs> เจอผีหัวลำโพงตัวเป็นๆนะครับเอาเอ้ยไอ้น้องหยุดวิ่งก่อนข้างหน้าเป็นน้ำเอ้า ช้างโอ้โหทุกคนโอ้โหไปแล้วครับผมวิ่งไม่คิดชีวิตนะครับ นี่แค่เจอผีหัวลำโพงเดินไปเซเว่นเนี่ยมันยังกลัวขี้หดตดหายขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยช้างโอ้โห เอาตรงนะไหนๆเราก็มาแล้วเนี่ยพี่เพิ่มจะทำการสำรวจหอนาฬิกาแห่งนี้เนี่ยให้ทั่วให้หมดเลยนะครับเออใจเองนี่ไม่ได้เลยนะไอ้ช้างปะโถเอ้ยเอาตรงนะพี่ว่าพี่ต้องคอยจับตาดูไอ้ช้างเนี่ยมากกว่าจับตาดูผีอีกนะครับเออเพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้ช้างเนี่ยจะวิ่งหนีเราเมื่อไหร่นะโอเค จังวันนี้ก็เรามาทำการสำรวจโซนด้านนี้กันต่อครับผมนะ ว่าเราจะเจอผีอะไรอีกบ้างกูกูกู อ้าวเราลองมาดูบ้านหลังนี้กันบ้างครับผมนะจะเจออะไรแปลกๆก็เปล่า พี่เปิ้ลรู้สึกว่าบ้านหลังใหญ่เนี่ยมันค่อนข้างน่ากลัวนะครับโอเคเข้าไปเลยเพื่อนแฟบ เอ้าอันนี้มันไออาดามมันนี่หว่าทุกคนโอ้ไออาดามมันมานอนเกาไข่อะไรตรงนี้วะเนี่ย
เอ้ยปิดไฟดิแสบตาวะ
เอ้าพี่ก็นึกว่าอาดัมไปไหนอะทุกคนนะที่ไหนได้มันมานอนรอที่หอนาฬิกาครับผมโอ้โห แล้วแบบว่าดูทรงเหมือนมันจะหลับมานานแล้วนะเออพอเราเข้ามาเนี่ยมันหัวร้อนเฉยเลยเว้ยเออ ไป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 ตอนนี้เรามากันครบแก๊งแล้วครับผมนะพอเรามีคนเยอะเนี่ยพี่ว่าพี่ก็เริ่มไม่กลัวผีแล้วนะเออ ต่อให้เป็นผีหรือว่าเป็นอสุรกายซอมบี้เนี่ยพี่ก็พร้อมวิ่งชนครับผมนะ เดี๋ยวพี่จะทำการเข้าไปสำรวจในอุโมงค์ Free Fire อันนี้เลยครับผมนะ ก็จะบอกเลยว่าพอมันเป็นเวลากลางคืนเนี่ยบรรยากาศมันช่างหลอนเหลือเกิน เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูนะครับว่าเราจะเจออะไรแปลกๆหรือเปล่าแต่ที่สำคัญเลยก็คือฝากจับตาดูไอ้ช้างด้วยมันจะวิ่งลงน้ำอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้พี่ละกลัวเจออะไรไม่ดีเลยว่ะทุกคนนะเพราะว่าด้านล่างนี่มันแบบว่ามืดจัดเลยนะ ไปครับผม เราจะหุ้ยหุ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย เอาแล้วครับผม เจอผีตัวที่สองแล้วดูทรงเหมือนไม่ได้หวีผมด้วย ใครจะอยู่ก็อยู่อะพี่ไปแล้วครับผมนะจังวะนี่วิ่งกันละเอ๋ เฮ้ยไม่ได้ครับผมนะมันเสียฟอร์มนะครับปะโทใครจะวิ่งหนีผีไว้น้องเอ็งมาใหม่ดิเอ้ามันมาจริงครับผมอุ้ยน้องๆดูดิโอ้ยเป็นผีโซนิกครับผมนะผีโซนิกนะครับแล้วดูแบบว่าปากอย่างกว้าง นี่แค่เวลาเที่ยงคืนเนี่ยเราโดนผีหลอกถึงสองตัวแล้วเหรอวะเนี่ยโอ้โห ไล่อาดัมไก่ช้างเนี่ยมันหนีพี่ไปไหนอีกแล้วครับผมนะ โดนผีหลอกทีนึงนี่วิ่งหนีกันทีนึงเลยเหรอ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันปอดแหกเหลือเกินนะพี่เพิ่มเนี่ยยังไม่เคยวิ่งหนีสักครั้งเลยนะครับเออเจอผีหลอกขนาดนี้เอาเอ้ยเอา อะไรของพวกมันวะเนี่ย ดูทรงมันมานั่งสมาธิอะไรกันตรงนี้วะเนี่ยโอ้โห ไอ้สองคนนี้นี่เป็นหนักแล้วครับผมนะเจอผีหลอกนะครับก็เลยมานั่งสมาธิไล่ผี พวกเองไหวกันไหมเนี่ย
เวลาเจอผีก็ต้องนั่งสมาธิเพราะผีมันกลัว
เอ้าพี่เพิ่งรู้ว่าเนี่ยนั่งสมาธิแล้วแบบว่าผีมันจะกลัวเรานะครับเออโอเค เอาเป็นว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยเตรียมตัวเข้าโรงพยาบาลบ้าได้เลยนะครับอ๋อดูทรงสมองสมองไปหมดละ ไปกันต่อผมนะภารกิจยอดนักซิ่งเนี่ยมันยังไม่จบนะครับเออเราเพิ่งสำรวจได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองตามมาเลยสุดหล่อ เอ็งอย่าไปหย่องดิมาเฮ้ยเอ็งเจอหลอกสองสามตัวแล้ว ด้านบนเราเจอผีโซนิกอีกแล้วครับผมนะ รู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยมันจะไม่ขยับนะครับมันอาจจะกำลังหลับอยู่ก็ได้ ผีโซนิกอ้าปากกำลังเดินมาทางพี่พี่จะฉายไฟใส่เบ้าตามันตัวนี้แหละเอาไอ้ช้างมันบังพี่ทำไมวะฮะดูดิ น้องๆดูฟันมันอีกครับโอ้ ปากมันในสองชั้นนะเฮ้ย เอาตรงก็ค่อนข้างน่ากลัวนะครับเออแต่รู้สึกว่าไอ้ผีพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ทำอันตรายต่อเรานะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็เดินสำรวจไปแบบเงียบๆแล้วกัน ลำดับถัดไปมันก็แน่นอนครับทุกคนนะพี่เพิ่มจะสำรวจบ้านหอนาฬิกาครับผมนะเป็นบ้านสามชั้นที่หลังใหญ่ที่สุดในนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเราไม่รู้นะว่าขึ้นไปเนี่ยจะเจอตัวอะไรครับผมนะแต่พี่มองว่าเราจะต้องเจอแน่นอนครับผมนะเพราะว่าบ้านใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันจะต้องมีผีสิงอยู่แน่นอน ไปผมนะได้เวลาทำการสำรวจบ้านผีสิงแห่งหอนาฬิกาแห่งนี้ ดูทรงแล้วเนี่ยมันจะต้อง เอา เอาแล้ว เหมือนเราจะเจอกับผีหนังไข่วะทุกคนโอ้โห รูปร่างลักษณะมันเนี่ยเหมือนกับหนังไข่เลยนะครับดูดิ นี่มันผี เอส ซี พี ตัวอะไรวะเนี่ยน้องๆคนไหนรู้จักบ้างครับผมนะดูทรงแล้วเออเหมือนพี่เขาเนี่ยกำลังหลับอยู่นะครับยืนตัวแข็งเชียวโอ้โห ตรงนี้ก็มี ประสบการณ์ขนบีรู้โอ้โหทุกคน เอาตรงนะถ้ามาคนเดียวเนี่ยแล้วเจอแบบนี้เนี่ยมีฉี่แตกใส่กางเกงแน่นอนอ่ะ คือแบบว่าอย่างหลอนนี่แค่ชั้นหนึ่งก็เจอดีก็ให้แล้วเหรอไปครับผม เราจะขึ้นไปสู่ชั้นสองกันเฮ้ยชั้นสองก็มีเหรอสุดหล่อสวัสดีครับแม่เอาตรงก็หมั่นไส้ครับผมไว้ อ๋อตรงนี้ก็มีครับผมนะเองทำพี่ตกใจเองทำพี่ตกใจเหรอเอาเว้ย ถีบซะแบบว่าไม่ได้เป็นผีเลย ผมล้อเล่นครับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้ผมตกใจอะครับเฮ้ยไปกันต่อครับผมชั้นสามว่าไงชั้นสุดท้ายนะครับจ้าเอ๋อ๋อ Full เอช ดี อันนี้มันผีเฟรดดี้นี่หว่าทุกคนใช่ไหมไอ้ผีหุ่นตุ๊กเอ้ยไอ้ผีหุ่นตุ๊กตาหลอนมันกำลังทำการกวาดบ้านโอ้โหรักสะอาดซะด้วยนะไอ้หนุ่มคนนี้ เฮ้ย มันมาอยู่ที่นี่ได้ไงวะทุกคน เฮ้ยด้านหลังก็มีครับผมโอ้โห ด้านหลังเป็นตัวสีแดงนะครับถือไม้เบสบอลโอ้โห ดูทรงพร้อมจะกระทืบคนแน่นอนโอ้โหดูดิครับ ไอตัวนี้ยืนแข็งเป็นหุ่นเลยว่ะ เฮ้ยเอาแล้วผมทุกคนโอ้โหไอหมีเฟรดดี้มันมันบ้าคลั่งแล้วผมนะมันจะทำลายพวกพี่น้องเอ้ยหลบหน่อยเอ้ยตัวนี้ว่าไงไอตัวนี้ว่าไงครับผม วิ่งดิเอ๋รออะไรอ่ะ ไฟฉายพิฆาตเอาเอ้ยผิดทางเอาเออเอาไฟฉายไปกิน โอ้โหไม่ล้มด้วยครับผมไม่ล้มหรอจังวันนี้วิ่งดิครับลอยเลยเอ้ยผีบุนี้มันน่ากลัวไปเลยเด้อเอาเอ้ยอะเฮือ ไข่แทบหัก เฮ้ยคือตรงๆนะไอ้ผีพวกนี้เนี่ยมันเหมือนกับฆาตกรนะผมทุกคนนะเราจะต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดนะครับไม่รู้ว่าไอ้อดัมไก่ช้างเนี่ยยังรอดอยู่หรือเปล่า แต่พี่ว่ามันคงรอดแหละเออเพราะว่าไอ้พวกเนี่ยมันเอาตัวรอดเก่งครับผมนะมาเรามาทำการสำรวจโซนด้านนี้กันต่อผมมีอะไรเปล่า มาหอนาฬิกาทั้งทีเนี่ยมันก็ต้องดูให้หมดครับผมทุกคนนะบ้านนี้มีผีอะเปล่า อยากเจอแบบว่าไททันวิปริตอะไรเงี้ยมีหรือเปล่าวะเฮ้ย เอาไปเลยครับผม ด้านนี้เป็นผีหนังไข่อีกแล้วแล้วดูทรงแล้วแบบว่า อยู่กันเพียบเลยครับผม อย่าบอกนะว่าเจ้ากำลังจะทำสงครามมือเอาละผมนะ พี่ว่าในบ้านหลังนี้เนี่ยมันจะต้องเจอของเด็ดครับผมเอาละครับ เข้ามาปุ๊บเจอเป็น เอส ซี พี อีกาครับผมนะ เป็นอีกานะครับก็บอกเลยว่าเฮ้ย มือมันเปื้อนเลือดด้วยอะ ยังหลอนเลยแต่รู้สึกว่าไอ้ผีพวกนี้เนี่ยมันจะยังยืนเฉยๆเอาทุกคนนะพี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นมิตรหรือมันเป็นศัตรูนะครับโอ้โหเอาเร็ว ด้านบนครับผมเฮ้ย ด้านบนเจอพี่เดอะฮักฟรีไฟครับผมนะก็ลองทำก่อนเล่นก่อนเอ้ย แล้วเราก็เจอกับผีไก่ครับผมทุกคนนะโหมันกำลังยืนเชียร์ยืนเชียร์พี่เดอะฮักฟิตกล้ามว่ะ เฮ้ยทุกคนเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ย อยู่ๆมันก็ไล่ล่าพี่ว่ะเอ้า วิ่งนี่ครับจังวะนี่โห อยู่ๆไอ้ monster พวกนี้ก็ไล่ล่าพี่ครับผมนะ พี่รอเวลานี้มานานไล่น้องพี่อยากอยากอยากเล่นยิงปืนมานานแล้วนี่ ปืนอันนี้บอกเลยว่าต้องอาบน้ำมนต์นะครับถึงจะยิงแล้วแบบว่าผีติดไฟเนี่ย พี่เอาไปอาบน้ำมนต์มาไอ้น้องรู้จักกระเปล่าหลวงพ่อกิ้งวัดทิ้งโค้งอืมยิงไปเลยครับผม โอ้โหเสียงปืนโคตรสะใจจังวันนี้แม็กหมดแม็กแม็กแม็กหมดแล้วไง เฮ้ยดูดิ มันกินซากศพครับผมทุกคนน้องๆดู เฮ้ยไอ้ผีไก่มันกินซากศพไม่ ไม่อย่ากินพี่อืมจังวันนี้เราเราต้องเอาตัวรอดให้ได้ครับผมนะ ผมขออาวุธหนักกว่านั้นหน่อยนะครับนั่นคือปืน เอ เค มังกรดูดิ เฮ้อมันกินกันเองด้วยอ่ะทุกคน ไอ้ผีพวกนี้มันกินกันเองด้วยโอ้ กระสุนอาบน้ำมนต์จากหลวงพ่อช่วยผมหน่อยมาเลยครับมาเลยครับ โอ้โห รู้สึกว่าปืนพี่เพิ่มนี่โคตรโกงเลยนะเฮ้ยพี่ยมทูตก็ไม่รอดเหรออุ้ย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  มาเลยครับเข้ามาเลยครับ โอ้ไอผีหนังไก่ก็กลายร่างไอผีหนังไก่ก็กลายพันธุ์ มาเลยครับมาเลยครับ โอ้โหปืนนี้โคตรสวย ยิงแล้วมีเลเซอร์ออกมาน้องชายมาเลย วู้ไม่ได้หวั่นไหวเลยนะครับ เราต้องรีบไปหาไอ้ช้างกาดำครับผมนะพี่ว่ามันก็เจอศึกหนักเหมือนกันโอ้ ไอผีโซนิกกลายเป็นซอมบี้ด้วยเหรอเนี่ยมาดิครับโอ้โห มัดรวมกันมาเลยเฮ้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 ยมาเยอะเกินหรือเปล่าทุกคนดูดิ อย่างหลอนเลยครับผมนะ แต่ขอโทษทีพี่มีอาวุธเด็ดครับผม ไม่ได้หวั่นไหวนะครับ เอ้าด้านนี้ก็ยังไม่จบครับผมนะผี Siren Head ผีหัวลำโพงโอ้ พี่ขอเล่นปืนพกแล้วกันนะครับ พี่รู้สึกว่ามันแม่นยำกว่านะยิงครับผม เออนัดเดียวเที่ยวลกเฮ้ยไอตัวใหญ่มันอึดครับผม มาเด็กครับมาเด็กครับเอ้ยยิงให้เอลแดนเลยกุชชี่เบล ดูดิดูดิดูดิ ผีหัวลำโพงรุ่นเล็กมาเด็กครับ นัดเดียวพอพี่บอกเลย นัดเดียวพอ กระสุนอาบน้ำมนต์ของพี่ ไปผมพี่ว่าเราต้องออกจากที่นี่ให้ได้ครับผมนะจังวันนี้หวดไปแล้วผมไอ้ผีเปรตหัวลำโพง มาเลยอือ โอ้โหแล้วตัวมันอย่างใหญ่นะโอเค ไปเคลียร์ผม <laughs> ไปแล้วจ้าเออ อยู่ในสภาวะทิ้งตัวดูดิดูดิดูมันวิ่งมาดิทุกคนโคตรหลอนเลยอ่ะโอ้โหมาเป็นแก๊งครับผมนะ มาเลยน้องชายพี่มีปืนเทพพี่ไม่ได้หวั่นไหวอะไรอยู่แล้วนี่ยิงมาแล้วผม ปืนเลเซอร์ของพี่มันทำหน้าที่ได้ดีมาก วิ่งกันต่อผมนะไอ้ช้างกับอดัมเนี่ยมันไปถึงไหนแล้ววะทุกคนมันจะทิ้งพี่หรือเปล่าฮะดูทรงนี่พี่เจ้าชีวิตรอดยังไงวะเนี่ยเอาเอ้ยตรงนั้นมีเรือผมทุกคน ขออนุญาตวิ่งไปดูแป๊บเอ้ยช่วยค่อยด้วยเรือขับมารับพี่หน่อยน้องมีคนหรือเปล่าโอ้โหกระโดดน้ำจุ๋มก็ให้ เราต้องหนีออกจากหอนาฬิกานี้ให้ได้ครับผมนะ จังวันนี้ก็ว่ายน้ำไปหาเรือครับผม มันจะเป็นค่ำคืนที่แสนโหดร้ายโอ้โหมาผมเอา จังวันนี้เราว่ายมาถึงเรือแล้วครับรู้สึกว่าไอ้ดำไก่ช้างเนี่ยมันจะนั่งอยู่บนเรือนะอ๋อ มันไม่มีน้ำใจขับไปรับพี่หน่อยวะเฮ้ยออกจากที่โดยด่วนครับผมไปมาครับเดี๋ยวพี่ขับเองน้องชายราชาโก เฮ้ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคืนที่สยองมากเลยครับ พี่เพิ่มก็มีคำถามนะครับถ้าเป็นน้องๆเนี่ยจะเลือกหนีออกจากหอนาฬิกาแห่งนี้หรือว่าจะอยู่สู้กับผีต่อครับผมนะ น้องๆคิดยังไงก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ อ่ะพี่ว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเริ่มเช้าพอดีครับทุกคนนะเราก็หวังว่าไอ้ผีพวกนั้นเนี่ยมันจะตามเรามาไม่ได้นะครับโอเค
Okay.
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้มานี้ก่อนแล้วกันนะถ้าน้องชอบคลิปนี้นะก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไปด้วยไม่ใช่เหรอพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ